สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เอาเน็ตโปรเน็ตมาแล้วนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ใครที่ชอบโปรเน็ตแบบ เน็ตแบบ 256K บ้างนะ ก็คืออย่างนี้ ใครที่ชอบโปรเน็ตช้าๆนะครับ แบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องการแบบเอาแชทอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ก็คือโปรเน็ตอะไรรู้ไหมครับ โปรเน็ต 256K จะได้ความเร็วอยู่ที่ 256K นะครับ ถ้าใช้หมดแล้วมันจะ ลด speed อยู่ที่ 64K จะได้ความเร็วไปที่อยู่ที่ 100 เมกะไบต์นะครับ ราคาเนี้ยอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ก็คือให้เรากดตามนี้เลยครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 52 สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เป็นการสมัครเน็ตแบบ 256K นะครับ ราคา 5 บาทนะครับ 24 ชั่วโมง 1 วัน นะครับ เพียงสมัครไปเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้เอาไว้แชทอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ แต่ว่า มันจะเป็นประมาณนี้ นะ
ก็ เวลาใครที่จะสมัครนะครับ ก็ มันจะช้า
ครับ มันจะช้ามาก นะครับ ถ้าเราใช้หมดแล้วมันจะลดอยู่ที่ 64K นะครับ มันจะช้ามากๆเลยนะครับ ก็คือย้ำนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 52 สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เป็นการสมัครเน็ตแบบ 256K นะครับ ได้ความเร็วอยู่ที่ 100 เมก ถ้าใช้หมดแล้วจะลดอยู่ที่ 64K มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ
มีเพียงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย